แรกๆก็ทำท่าน่าจะสนใจนะแต่พอดูๆไปเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆของผม Mr.Glass คอเป็นหนังและวันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง From a House on Willow Street จับปีศาจมาเรียกค่าไถ่ก่อนจะไปรีวิวหนังยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับคุณเอกรินทร์หานรงค์นะครับผมต้องบอกว่าเป็นคนที่ donate มาให้ผมเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเปิด donate มาเลยนะ300 บาทนะฮะทาง True Wallet ขอบคุณมากครับผมมาพูดถึงหนังเรื่องนี้กันต่อนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอาทิตย์ที่จืดชืดเสียเหลือเกินนะฮะสำหรับโรงหนังภาพยนตร์บ้านเราเนาะถ้าไม่นับ Fast 8ที่ยังคาโรงอยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูหนังเรื่องอะไรดีเลยนะฮะ Mask Rider Movie อย่างเงี้ยนะหรือว่ายูกิ Movie อย่างเงี้ยนะตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะดูเรื่องอะไรนะฮะเพราะว่า Mask Rider ผมก็ไม่ได้ตามเป็นซีรีส์นะยูกิก็เป็นการ์ตูนที่แบบโอ้โหตั้งแต่ผมอยู่ป.6 ม.1 อะไรอย่างเงี้ยนานเกินส่วนจับปีศาจมาเรียกค่าไถ่เรื่องนี้นะฮะผมว่าคอหนังหลายๆคนก็คงจะรู้นะฮะว่าหนังเนี่ยออกมาเป็น Master HD แล้วหลายๆคนเห็นชื่อเข้าโรงเฮ้ยไปดูให้เสียเงินทำไมโหลดดูดีกว่าดูในเว็บดีกว่าอะไรประมาณนั้นน่ะผมก็เป็นคนธรรมดาเหมือนพวกคุณนั่นแหละฮะพอเห็นว่าเป็น HD อะไรออกมาผมก็แม่งไม่ไปดูในโรงก็ลองจัดดูแล้วกันแบบประหยัดเงินได้ก็ประหยัดนะอันนี้ผมไม่ได้สนับสนุนว่าให้ดูของเถื่อนนะฮะแต่เป็นคนธรรมดาใครๆก็อยากแบบ ประหยัดตังค์นะก็มาถึงในเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้กันก่อนนะฮะจะเล่าเรื่องราวของกลุ่มโจรเรียกค่าไถ่4คนที่ได้วางแผนการเป็นอย่างดีนะฮะศึกษาเป้าหมายลู่ทางและเวลาก่อนจะบุกเข้าบ้านหรูหลังหนึ่งบนถนนวิลโลในยามวิกาลเพื่อลักพาตัวเด็กสาวที่พวกเขาหวังว่าจะนำมาซึ่งเงินค่าไถ่ก้อนงามอะไรอย่างนี้นะฮะเมื่อแผนการทุกอย่างทำท่าจะไปได้สวยนะฮะแต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรหมดเลยนะฮะเมื่อพวกเขาทั้ง4กลับต้องกลายเป็นเหยื่อสยองของเด็กสาวคนนี้เสียเองความลับขนหัวลุกถูกเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเด็กคนนี้เขาเป็นใครยังไงเราก็ต้องไปลุ้นกันเองนะครับกับ From a House on Willow Street จับปีศาจมาเรียกค่าไถ่มาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่รับชมหนังเรื่องนี้นะฮะดูจบผมรู้สึกโล่งใจเลยนะที่ไม่ได้ตีตั๋วเสียเงินเข้าไปดูในโรงคือแค่โรงผมก็แปลกใจแล้วว่าหนังเรื่องนี้เข้ามาทำไมมีรอบเดียวนะฮะก็ประมาณนั้นแหละฮะหนังมันไม่ได้รู้สึกสนุกอะไรเลยนะฮะและแบบยิ่งออกมาเป็น HD แบบนี้แล้วด้วยคนคงจะดูแบบอยู่บ้านกันแล้วไม่ต้องไปดูในโรงอ่ะประมาณนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยส่วนตัวเป็นหนังสยองขวัญที่เรียกได้ว่าห่วยเรื่องนึงตั้งแต่ที่ผมได้เคยดูมาเลยนะปกติแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนไม่ค่อยชอบดูหนังสยองขวัญหนังผีอะไรทำนองเนี้ยถ้าดูคนเดียวเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าดูนะฮะเพราะว่ากลัวหลอนอะไรอย่างนี้นะฮะแต่พอเรื่องนี้มันออกมาเนี่ยคนบอกว่าเป็นหนังที่น่าดู มากที่สุดในอาทิตย์นี้แล้วก็เลยลองดูนะการดำเนินเรื่องของหนังเรื่องนี้นะฮะสำหรับผมเนี่ยมันน่าติดตามประมาณแค่ประมาณ20นาทีแรกแค่นั้นเองนะด้วยการที่หนังเนี่ยดูจะเล่าแบบเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพียงไม่นานก็เข้าฉากระทึกฉากตกใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกหนังก็พาบิ้วเก่งไปกับสถานการณ์ในเรื่องได้แบบตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับฉากระทึกระทึกอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่รอเฉลยแล้วแบบเซอร์ไพรส์อะไรทำนองนั้นนะฮะฉากตุ้งแช่สำหรับหนังผีอะไรเงี้ยตกใจพอสมควรนะฮะสำหรับผมแต่พอหนังดำเนินเรื่องไปได้สักพักนะฮะพอคุ้นชินกับจังหวะหนังได้แล้วจับจังหวะได้แล้วอะไรเงี้ยได้เห็นหน้าตาผีที่ออกมาหลอกหลอนมันดูกลายเป็นหนังที่ไม่น่ากลัวเอาซะเลยนะฮะพอรู้ว่าแบบไอ้จุดเนี้ยมันต้องตุ้งแช่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบหนังเรื่องนี้แทบจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะฮะต่อจากนั้นมาเนี่ยตั้งแต่30นาทีขึ้นไปเนี่ยหนังเริ่มไม่มีเนื้อเรื่องและบทเบิดนี้เริ่มจะแบบวนเวียนอยู่กับที่นะฮะแบบเหมือนตัดฉากตัวละครไปอีกที่นึงที่นึงให้แบบผีมาหลอกโชว์แค่นั้นเองโชว์ซีนแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวเลยทึกระทึกอะแต่แบบไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยนะฮะทำให้หนังเรื่องนี้มันหมดสนุกไปโดยปริยายเลยตั้งแต่นั้นมาแถมพอเฉลยปมเรื่องของหนังเนี่ยเฮ้ยธรรมดาชิปเป๋งแค่นี้นับว่าผิดหวังอย่างแรงเลยนะฮะกับบทแล้วก็เนื้อเรื่องโดยรวมแล้วกลายเป็นหนังเกรด B ชัดๆเลยนะฮะ CG ก็ไม่เนียนแล้วอะพวกผีพวกฉากที่ใช้ CG อะไรต่างๆอะ makeup ผีก็ดูแบบ <laughs> เหมือนคนแบบเพิ่งทำหนังผีอะดูแบบกลายเป็นตลกไปเลยนะฮะช่วงหลังดูเห็นหน้าตาหนังผีช่วงแรกก็เฮ้ยตกใจใช่ไหมพอออกมาบ่อยๆเข้าโอ้โหผีแล้วเนี่ยตลกชิบหายเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วยิ่งนักแสดงในเรื่องเนี่ยแต่ละคนเนี่ยดูจะ no name no name ผมไม่รู้จักสักคนเลยนะฮะมาดูบทสนทนาในเรื่องเนี่ยบางคนเข้าขั้นแข็งทื่อเลยทีเดียวนะฮะแสดงแข็งมากๆนานๆผมจะเห็นหนังฝรั่งที่มีนักแสดงแข็งๆแบบนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นจากหนังเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะฮะเหมือนเอาแบบนักแสดง no name มาแสดงแบบที่แบบไม่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนอะไรทำนองนั้นเลยก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นหนังสยองขวัญที่เรียกได้ว่าหนังผีก็ได้นะที่ดูแล้วแบบรู้สึกผิดหวังแบบแปลกๆนะฮะรู้สึกดีใจด้วยแหละที่ไม่ได้เข้าไปดูในโรงที่แบบเสียตังค์ต้อง140 50อ่ะก็มีดีแต่ช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะฮะที่แบบวางพล็อตเรื่องว่าจะไปปล้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไปเจอกับโอ้โหเด็กโดนปีศาจสิงในทำนองเนี้ยมันดูแบบตื่นเต้นแล้วแบบพล็อตแปลกแนวดีแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหกลายเป็นแบบ อะไรทำนองนั้นเลยนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าบ่นมากนะฮะบางคนก็ชอบนะผมไปอ่านลองไปอ่านคอมเมนต์จากที่อื่นแต่ผมไม่ชอบครับให้ไปเลย 3.5 เต็ม 10ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนังเรื่องนี้นะฮะช่วง spoil เอามันเดี๋ยวไปทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะแยกแล้วเดี๋ยวนี้แยกแล้วนะฮะก็ยังไงชอบก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe กันได้นะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เมื่อไปดูมาแล้วช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะว่าชอบไหมให้กี่คะแนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอกันใหม่กับหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิวแบบบ้านๆสไตล์มั่วๆของผมสวัสดีครับ
Who said we can't change the world? Who said?